เครื่องกระดาษ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในเอ่อซุปเปอร์เกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาดราม่าพวกไก่ใน Facebook นะครับ เอ่อ ซึ่งผมเอาคลิป YouTube ในตำนานไปลง แล้วพวกมันก็ ปัญญาอ่อนทำอะไรไม่รู้เสียเวลา เออมีพวกมันช่วย ช่วยแม่กูบ้างนะ ไม่เข้าใจกับความเอ้ย ไม่เข้าใจกับ คำว่าเกมเมอร์พวกมึงนี่ปัญญาอ่อนเนี่ย มึงมานัตด่าคนใน YouTube เหรอไอ้สัส เจอกูที่โรงเรียนได้นะเว้ยอย่ามัวแต่หลบหน้าไอ้เหี้ยไก่ แล้วคลิปนี้ผมขอเล่นไปด้วยด่าไปด้วย โอเค โอเคพบกันเช่นเคยนะครับ เอ่อมีคนมาช่วยด่าดราม่าไอ้ปอกไก่คนนะครับ เอ่อจากรายการเลยครับ
เป็นกับว่าครับผมครับนาย
อ่าพูดใหม่ฮะไม่ได้ยิน
ว่าจะเป็น มัน
สกายเป็นไรวะ
จะเป็น
เออได้ได้สกายเป็นไร
ไอ้ไอ้เป็นอะไรไม่รู้
โอเคสซิงเกมเมอร์เลยนะรีวิว อันนี้เราก็จะมา
เจอ
ตามเคยครับพวกไก่ ไก่กาก กากเปล่า เฮ้ยไก่กากเปล่า เนี่ยไก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้ากูถ้ากูทำอย่างนี้กับไอ้พวกไก่ที่อยากกูใน FaceBook ได้กูโคตรดีเลยครับ ทำงี้
เออผมไป
คนใน FaceBook ได้โคตรดีอ่ะ